ตามคุณยายสุพรรณนานแล้วนะครับ ไม่ได้ตามคุณยายสุพรรณ วันนี้คุณยายสุพรรณมาที่กระท่อมสูง ตั้งแต่ตาได้จากไป คุณยายยังไม่ได้มาที่กระท่อมสูงเลยนะครับ มาจุดธูปบอกปู่ด้วย แล้วก็จะมาขอเลขนะครับ มาดูว่าคุณยายสุพรรณจะจุดธูปหรือจะขอเลขอะไรนะ ไหน
ศูนย์แล้ว
ยายจุดเมื่อกี้
เป็นวงกลมเลย
นี่ยายจุดเมื่อกี้
อ๋อ ครับ
ฮะ นี่นะ แน่มาให้เบ็ดแอร์ดอร์นอ
อ๋อ ยาย
นี่นะนี่
อ๋อ
ของยายได้นี่เสียบไว้
อ๋อ สวัสดีคุณยายด้วย สวัสดีครับยาย
จ้า
ของยายไหน
อ๋อ
ของยาย ให้
น่ะ อันไหน
อันนี้ของแม่มั่ง อันนี้ของให้
ได้
อ๋อ
ใส่อย่างนี้
จ้ะ
เออ เอาออกเลย อ๋อ
ใส่สามลูก ใส่สามลูกบอก นึกว่าใส่เบิด
ใส่หมดเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยลา
เออ มุมให้เสร็จแล้วก็นี่ยายมาเสร็จแล้วนี่จ้ะ
ให้ลุงลา
คุณยายสุพรรณคนฝันแม่นนะครับ นะ เรียกกำลังจุดธูป
สาธุยาย ยายกำลังจมคาถาอยู่
สาธุเด้อหลวงปู่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีนะครับ ลูกหลานเคยสับประมาทพลาดพลั้ง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงยกโทษ ยกเว้นให้ลูกหลาน เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานนี่เด้อ หลวงปู่สวง เปิดโชคให้ลูกหลานนี่เด้อ เปิดโชค FC ที่ชมอยู่ก็เปิดโชคเปิดลาภ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ วันนี้ก็พาคุณยายสุพรรณที่เป็นศิษย์ที่หลวงปู่เคยหยอกเล่นตั้งแต่หลวงปู่ยังอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้มาขอเลขจากหลวงปู่นะครับ ที่กระท่อมสูง บ้านจบก ตำบลตะวัง อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ ยายเปิด อุ้ย อุ้ย คุณยายคือแรงดีแท้
เลย ยายแรงดีเนาะ
ยายแรงดีแท้ อ่ะ สาธุ สาธุ ขอฝาหลวงปู่ดีเด้อคุณยาย เพื่อเลขตรงกัน เลขหยังคุณยาย
เยอะเลย เลข
เลขเยอะเลย
ด้านข้าง
07 เออ 373
373
373 อุ้ย เลขหาบตัวนี้
373
เลขหาบตัวยาย เลขหาบ ยายสุพรรณเปิดได้ 373
กาแฟหลวงปู่ด้วย อันนี้ได้ซื้อกาแฟถวายหลวงปู่ด้วยนะครับ เป็นห่อใหญ่เลยนะครับ อ่ะ คุณยายเอ้ย หลวงปู่เด้อนะ
สาธุเด้อ หลวงปู่เด้อ
สาธุ โอ้ ถวายเยอะแยะเลยวันนี้ หลวงปู่ ยาย กาแฟชงแล้วก็
วันนี้ของฉันหลวงปู่เยอะแยะเลย
เยอะ
กาแฟทั้งผลไม้ทั้งขนมโกรยเนาะ
โกรย
ขนมโกรย
มีขนมโกรย
หวานน้ำแดงเนาะ
ขนมอะไรยาย
ขนมโบราณ
ขนมโบราณเนาะ
ปู่ชอบชอบโกรยนะคะ
สาธุ
สาธุ สาธุ อ่ะ คุณยาย วันนี้คุณยายจะขอเลขหลวงปู่ทำอะไรบ้างคุณยาย จะมาเซียมซีหรือจะจุดธูปเอา
จุดธูปเมื่อกี้
คุณยายจุดบ่
จ้ะ ยาย
เป็นเลขอะไรคะยาย
นี่นะ มีมันกับ 6
ยายจุดกี่ดอกคะยาย
60
เก้า
จุดเก้าดอก
จุดเก้าดอก
ม้วน จ้ะ ม้วนเป็นเลข 0 เหรอ
จ้ะ
โอ้
เมื่อกี้ยายนั่นเขาถูกตรงนี้ ยายตรงนี้
เป็นม้วนเลยเลข เป็นม้วนเลขเลย อ๋อ
นั่งนั่นเขาเก็บตรงนั้น นี่มันม้วนของยายมัน
คุณยายม้วนเลย
จ้ะ
ม้วนเป็นเลขอะไรยาย เลข ยายจุดกี่ดอก
เก้า
เก้าดอก ม้วน ม้วนหนึ่ง
จ้ะ
โอ้ 90 บ่ยาย
ไม่รู้อันนี้อันข้างล่างก็
เลขฝาเครื่องดื่มยายนะครับ 373
08
37 373 373 นะครับ
จ้ะ นี่นะของยาย
อ๋อ ยายจุดเป็นม้วนๆ
จ้ะ
373
จุดพร้อมยาย นางไอ้กี้
โอ้ย ยายเป็นม้วนเลยบ่นั่นน่ะ
จ้ะ ของยายเป็นม้วน
แต่ม้วนๆ เหมือนเลข 6 เนาะ
โอ้ ม้วนเลข
เหมือนเลข 6 ทำ เหมือน 6 กับ 8 นี่เนาะ
ถ้าไม่ 6 ก็
วงกลมอย่างนั้นน่าจะ 8
ทะเบียนรถอีกแล้วยาย
ยายจุดเก้าดอก
จ้ะ
ม้วนอันหนึ่ง
จ้ะ จุดพร้อมยายนั่นเมื่อกี้นางนั่นเขาเสีย
หรือไม่ก็ 80 8
จ้ะ
90
80 ก็ 6
หรือ 6
ว่าเนาะ 80
ม้วนดีเนาะยายเนาะ
จ้ะ คนอื่นเขาไม่ม้วนเลย ของยาย
เป็นของยายคนเดียวเนาะยาย
จ้ะ
คนอื่นไม่เป็น ไม่มีใครเป็นเลย เป็นของคุณยายคนเดียว
ไม่เคยเป็น
ยายคนเดียว
ยายเนี่ยเขาตรงนี้ก็ยายตรงนี้ข้างใน
ไม่ยอมหักนะยาย
จ้ะ
เลขฝาก็ 373
เป็นของยายคนเดียว
ยาย ผมขอสองตัว สาธุเด้อ
อ่ะ ยาย
สวงเด้อ
อากาศร้อน
งวดนี้ยายขอสองตัวตรงๆ เด้อ เซียมซี
ขนาดจุดธูปก็ยังวงกลมให้เลยนะครับ อ่ะ
หลวงพ่อเขาให้แล้วนะ
เอาอธิษฐานเบิ่ง
80 หรือ 08
80 หรือ 08
8008 อ๋อ หลวงพ่อให้แล้ว อ่ะ ลองเซียมซีเบิ่ง บัดหามา 8008 อีก สาธุ สาธุ เออ หลวงพ่อแนมอยู่ สาธุ สาธุ ยายกำลังจมคาถาอยู่นะ
ยายจมเต็มที่เลยนะครับ คาถา
คาถา
มีเท่าไรก็ควักมาใช้หมดเลยนะครับคุณยายตอนนี้
ใช้หมดเลย
เอาใช้จนหมดเกลี้ยงเลยยาย
สาธุ สาธุ
ครับ กว่าคุณยายจะว่าคาถาจบนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา คุณยายมีคาถาเยอะ สาธุ สาธุ
สาธุ เนาะ ขอสองโตเลยยายเด้อ
สองโตยาย เอา
โอ้ย คนเจ้าเด้อเรา
จ้า
ก้ม ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วยาย ขึ้นแล้ว
สองตัว
สองตัวยาย
แค่นี้ ขอสองตัวยาย
70
ฮะ 70
70
ไหน
70
70
70 อ่ะ ตัวนั้นก็ยายบอกตัวนั้นอีหยังก่อน
ว่า 8
80
80
โอ้ 70
ตัวนี้ 70 เอ้า ใกล้ๆ กันเอง
70 จริงๆ ด้วย
ก็มันขึ้นมาเอง
70
ไม่ได้เอียงไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เอียงนะ ไม่ได้เอียงเลยอย่างนี้นะ
วิ่งขึ้นมาเองเลย
อย่างนี้เลย
ขึ้นมาเลย
โอ้ ไม่ได้แล้วยาย มันขึ้นเยอะ
ขึ้นมาอีกแล้ว
ขึ้นมาแล้ว เอ้า
อันนี้ 11
11
นี่ ไหนยาย
11 ก็เป็น 7
11
1 กับ 7 ตัวเดียวกันก็เป็น 17 ได้อีก
11
พอแล้วยาย ได้เลย แล้ว 11
ยายให้ 70 11 80 โอ้ 70 11 80 อ่ะ
ว่า 80
ครับ
อ่ะ คุณยายลองหันมานี่นิดนึงนะ คุณยายแขวนพระบ่ เดี๋ยวดูหน่อยสิคุณยาย เพราะแขวนกลัวผีบ่คุณยาย
โอ้โห
กลัวผีบ่ยาย
ทำไมแขวนเยอะขนาดนี้
แขวนทำไมเยอะ ตามาบ่อยบ่
คือแขวนเยอะแท้
ฮะ เพราะอะไรตายาย
เพราะอะไรก็แขวนไว้แล้วไม่เห็นตา
อ๋อ ตอนไม่แขวนตามาบ่อย
จ้ะ รำคาญตา
รำคาญตา ตาเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าตามาหายายบ่อย
จ้ะ
จ้ะ อ๋อ
เลยต้องแขวนพระตลอด
จ้ะ
เลยแขวนพระเลย
ถ้าแขวนพระแล้วเขาไม่มา
เขาไม่
ไม่มาเลยบ่
ก็ไม่ฝัน
ฝันก็ไม่ฝัน
ไม่ฝันก็ไม่ฝัน ถ้าถอดพระนะฝัน
ถ้าถอดพระ
จำ
อ๋อ
ถ้าว่าใส่แล้วฝัน ไม่ฝันไม่จำ
<laughs>
รำคาญตานะ เลยใส่
รำคาญตาเลยไม่อยากให้ตามาหา เลยใส่พระเลย
จ้ะ
โอ้
ตั้งแต่ใส่พระตาก็ไม่มาเลย
มา
ฮะ ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็น
โอ้ เลขก็เลยไม่ได้เลย
<laughs> เลขไม่ได้
เมื่อกี้
ผมเมื่อกี้
ทราบข่าวว่าคุณยายถูกไม่ใช่เหรอ
ถูก
งวดเมื่อกี้ไหนยายถูกนะ
ถูก 19
ถูก 19 เต็มๆ เลย ยายถูกตัวไหนบ้างยาย 19 กับอะไร
อันนั้นก็ว่าในตาที่ตาตกเตียงกับพอดีมันออกว่าเอา 50 60 เนาะ พอดีมันออก 56
จ้ะ
ออก 65
จ้ะ แต่สูตรของคุณยายให้ถูกสามตัว
ให้ 9 เนาะ ให้วิ่ง 9 เนาะ 01
901 อ๋อ
สามตัวตรง
สามตัว
เอา เดี๋ยววันนี้จะตามสูตรยายอีกคลิปหนึ่ง ต้องขอบคุณคุณยายเนาะ ยายเนาะ
ก็เซียมซีให้เนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้า
ครับ เดี๋ยวเราจะไปเขียน
ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเอาปากกามาให้
70 นะยาย
จ้า
จะไปแล้วบอกครับ
สาม
สาม
ฝาเครื่องดื่ม
สาม
แล้วก็
ฝา M100
ฝา M100
นี่แหละ
ฝา M100
จ้า
ฝา M100 373 เหรอ
จ้า
อ๋อ
แล้วก็ธูป
เซียมซีเมื่อกี้
ธูป
เลขธูป
ก็ 70
ธูป 70
11
อัน
11 ยายด้วย
11
11
แล้วก็เลขวงกลมมีธูปอะไรยาย
ธูปแปลว่า 80 มั้ง
80
ยายบอกว่า 80 ยายบอก อ๋อ ครับ
แต่มันมีเลข 8 อันเดียว ข้างล่างเป็นอะไร มันหนึ่ง
แต่มอง ลงเหรอ แต่มองไปเหมือนเป็น 6 ก็ได้ได้ยาย
นี่นะข้างล่าง
อ๋อ
ที่มันอันนี้ลง
ยายว่าเป็นอะไร
อ่ะ ยาย เป็นแล้วแต่ยายชอบไป
ยาย ยายว่าเป็นเลข 0
80 บ่ยาย
80 ยายชอบ
เหมือนกันเลยนะ
ครับ
ยายชอบว่า
แต่จุดธูปเก้าดอก
จ้า
อ่ะ สามตัวก็จะเป็น 980 อ่ะ
จ้ะ
โอเค ยาย นะครับ
373 เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ 70 11 80 เนาะยายเนาะ
จ้ะ
มีแค่นี้นะ สามหางนะยายเนาะ
อ่ะ ยายลงวันที่ให้หน่อยนิดหนึ่งข้างล่าง อักขระ จึ๊บ ยายใส่วันที่เลย วันที่ อู้ ยายเขียนหนังสือ
โอ้ เขียนเต็มตัวนี่
เขียนสวย
โอ้ มีไม้โทด้วยยาย โอ้ เก่งนะ
ไม้เอก ไม้เอก
โอ้ ไม้เอก
ไม้เอก
ติดฟันก็ยังหลงเลย
ฟันปลอมเป็นไม้โทเลย
วันที่ 16 เออ
ครับ วันที่ 16 ครับ
ลืมเลข 1
คอคอครับ
พอพาน
พอพาน
ครับ
ยังไม่พอ
เลขประมาณนี้นะครับเนาะ
พอพานคอควาย
คุณผู้ชมนะครับ สาธุ สาธุ
66 ยาย 66 ข้างล่างก็ได้จ้ะ
โอ้ เออ
เอา ไม่ใช่ 65 บ่ยาย ออกไปแล้ว
เออ ยายสุพรรณ
โอ้ยเนาะ
สุพรรณให้แล้วเด้อ ตัวนี้เด้อ นี่เด้อ
ยายสุพรรณฝันแม่น
ฝันหรือยังยาย ฝันก็ไม่ฝันนะยาย
ทั้งให้คำนวณก็แม่นนะคะ
คุณยายอีกครั้งหนึ่งเด้อนะ สาธุ สาธุ
ฝันแม่นแต่แก้ไม่ได้
แก้ไม่
เอา 60 50
แล้วยายแก้ได้ไหม เออ ยายฝันหรือบ่ ต่องวดนี่ยายฝันนะคะ
ฝันแล้วแต่มันไม่จำ
อ๋อ แสดงว่ายังไม่ถอดออก
จ้ะ
ที่ไม่จำเพราะอะไรบ่ยาย ใส่พระอยู่บ่
จ้ะ
องค์หลวงปู่ด้วยบ่เนี่ย
จ้ะ หลวงปู่เลย
หลวงปู่ทั้งหมดเลยบ่
จ้ะ อันนี้ก็หลวงปู่
ได้จากหลวงปู่เลยบ่
จ้ะ
หลวงปู่ให้กับมือเลยบ่
ของพ่อ ฟันพ่อ
โอ้ ฟันหลวงปู่ด้วย
อันนี้ผู้ชาย ฟันพ่อ
พ่อของ
ฟัน อ๋อ ฟัน ยายมีฟันด้วย
ฟันของพ่อยาย
พ่อของยาย
พ่อของยาย
อันนี้ก็พระบันสะเดา
อ๋อ แล้วก็หลวงปู่สวง
จ้ะ หลวงปู่สวงทั้งสอง
ให้ อ๋อ หลวงปู่สวงทั้งสององค์ อ่ะ อ่ะ โอเค คุณยายนะ เนาะ ยายไม่ใช่ธรรมดา กลัวผี
ธรรมดา พระเยอะ พระเยอะ
ไม่ใช่หรอก ถีบตาตกเตียงแล้วก็ใส่พระ กลัวตามาเอาคืน
ของขลังเยอะเนาะยายเนาะ
ถีบตาตกเตียงแล้วตามาเอาคืนทำยังไง ต้องใส่พระ
ว่าจะเอา ไม่ได้เอา 56 เนาะ เอา 50 60 เท่านั้นนะ
จ้า
เออ